พูดเด้อ สวัสดีครับสวัสดีอ่า เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่จริงคลิปนี้นะครับมีความตั้งใจที่จะ ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดให้ทุกท่านดูแล้วก็ว่าจะแจกนะครับ ความตั้งใจ วันนี้นะครับว่าจะแจกนะครับวันนี้นะครับ นี่นะครับผ้ายันนะ นะครับผ้ายันของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ วันนี้เตรียมไว้แล้วนะครับนี่เป็นผ้ายันที่ผมมีความตั้งใจที่จะ เดี๋ยวให้ดูผ้ายันก่อนนี่นะครับ ผ้ายันหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อเดิมนะครับของแท้นะครับนี่ครับมีหมายเลขด้วยนะครับพยัคฆ์บารมีหนึ่งหกแปดนะครับ มีหมายเลขมีอะไรนี่ครับเดี๋ยวผมจะพยายามนะครับอ่ะ ยังจะแจกเหมือนเดิมนะครับมีความตั้งใจแล้วจะแจกก็จะแจกนะครับเป็นผ้ายันส่งให้ฟรีนะครับสำหรับคนที่จะ เข้าร่วมนะครับ <laughs> เข้าร่วมเข้าร่วมชมการไลฟ์สดนะผ้ายันผืนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแจกให้ฟรีนะครับ มีหมายเลขนะครับผ่านพิธีปลุกเสกแน่นอนนะครับผมเก็บไว้อย่างดีนะครับ สำหรับผ้ายันตอนแรกว่าจะไลฟ์สดในการเปิด เปิดพยัคฆ์แสนล้านเนื้ออัลปาก้าซาตินนะมีความตั้งใจที่จะเปิด เนื้ออัลปาก้าซาตินตรงนี้นะครับ โดยที่จะ ไลฟ์สดเลยนะครับพอดีได้มาตัวนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินทั้งหมดนะครับซึ่งผมก็เคยทำคลิปไปแล้วแล้วก็ว่าอยากจะใครที่เข้ามาร่วมชมก็จะแจกผ้ายันของหลวงพ่อพัฒน์นะครับแต่ว่าจะพยายามนะครับเดี๋ยวจะพยายามแก้ระบบเพราะว่าในรูปแบบของการไลฟ์สดนั้นผมก็ยังไม่ไม่เก่งมากนะครับเพราะว่า ในระบบของ YouTube นี่มันต้องผ่านกฎอะไรหลายอย่างนะมันไม่เหมือนใน Facebook นะครับก็เลยต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าจะ พยายามทำได้วันไหนนะครับแจกแน่นอนครับตรงนี้นะครับผ้ายันตรงนี้แล้วก็น่าจะในการไลฟ์สดครั้งต่อไปนะครับก็จะนำเหรียญนำอะไรมามาแบ่งปันพี่ๆด้วยแล้วก็มาแจกด้วยนะครับมาแจกฟรีๆนี่แหละครับส่งให้ฟรีเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสำหรับคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ ขายอะไรมากมายนะครับเอามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแล้วก็พูดคุยกันอาจจะมาไลฟ์สดแลกเปลี่ยนข้อมูลในการเก็บพระเครื่องกันก็ได้นะครับตรงนี้วันนี้เราเราจะมาถึงแม้จะไม่ได้ไลฟ์สดก็เลยขอเป็นคลิปก็แล้วกันซึ่ง วันนี้มีได้มาทั้งหมดสี่เหรียญทั้งหมดสี่เหรียญนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินทั้งหมดเลยนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินทั้งหมดซึ่งคลิปของอัลปาก้าซาตินนั้นผมเคยทำคลิปไปแล้ว นะครับว่าทำไมถึงน่าเก็บผมก็อ่ะสักอีกหนึ่งครั้งนะครับเหตุผลที่น่าเก็บ นี่ครับ เนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับรายการที่สิบเก้านะครับโค้ดหัวเสือพิเศษสร้างแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับพี่ๆเนื้ออัลปาก้าซาตินโค้ดหัวเสือพิเศษนี่สร้างแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญ ผมถือว่าน้อยสุดในนี้เลยนะเพราะอะไรบางคนว่านี่ไงเนื้อเงินสร้างแค่ หกพันห้าร้อย แต่ว่าเนื้อเงินนะครับ หกพันห้าร้อย มันมีเนื้อเงินอยู่สอง สองลายนะครับหนึ่งเนื้อเงินลายธงชาติ สองเนื้อเงินลงยาเสือ นะครับสองตัวนี้ หกพันห้าร้อย กับ หกพันห้าร้อย ก็เป็น หนึ่งหมื่นสามพัน เหรียญ ซึ่งเยอะกว่า อัลปาก้าซาติน ดังนั้นนี่คือผมเลยบอกเหตุผลว่าทำไมอัลปาก้าซาตินถึง ถึงน่าเก็บ ท่านก็รู้ว่ากลุ่มใน Facebook หรือว่าในกลุ่มอะไรต่างๆของหลวงพ่อพัฒน์นั้น มีสมาชิกนะครับกลุ่มที่พึ่งทึ่งพึ่งปิวนะครับพึ่งปิวก็คือกลุ่มมันผิดกฎอะไรบางอย่างของ Facebook นะครับก็มีสมาชิกเกือบ สี่แสน สี่แสน กว่าคนนะครับท่านดูเหรียญตัวนี้มีแค่หมื่นเหรียญนะครับกลุ่มใหญ่ที่ที่พึ่งไอ้ผิดกฎอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับตรงนี้ที่เขาดราม่ากันนะ นะครับ กลุ่มใหญ่นี่สี่แสนกว่าคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นท่านคิดดู แล้วเหรียญตัวนี้มีแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญ บางคนเขาไม่ได้มีแค่เหรียญเดียวนะครับแสดงว่าจะมีแค่ หนึ่งหมื่น คนก็ไม่ใช่เพราะว่า หนึ่งคนเขาก็ไม่ได้เก็บแค่หนึ่งเหรียญบางคนเขาเก็บเยอะเป็นห้าเหรียญสิบเหรียญดังนั้นมันก็มีแค่ไม่กี่คนดังนั้นอนาคตหายากแน่นอนเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะ แกะสดให้พี่ๆดูว่าอ่ะ ตอนนี้นะตอนนี้มีสี่เหรียญที่ผมได้มา สองเหรียญนี้มีเจ้าของแล้ว คือหมายเลขสองกับหมายเลขสามนี่มีเหลือหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสี่ดังนั้นท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับผมมีก็ไม่ค่อยได้มาเยอะนะครับก็ได้มาทีละสองเหรียญสามเหรียญบ้างเพราะว่า ผมไม่ได้จองยกลังมานะครับผมไปขอแบ่งกับพี่ๆหัวสายผม ตัวผมจะเป็นคล้ายๆเป็น เป็นลูกย่อยของเขานะผมไม่ได้ไปยกลังมาผมจะเป็นลูกย่อยของเขาก็คือช่วยเขา แบ่งพระออกนะครับคนที่เขายกลังมาเราก็เป็นทีมงานของเขานั่นแหละเป็น รุ่นรุ่นลูกน้องเขาลงมาอีกนะครับผมไม่ได้มีทุนเยอะที่จะแบ่งนะครับเดี๋ยววันนี้จะขอมาเปิด ให้ชมสักหนึ่งกล่องนะครับเพราะว่าขออนุญาตพี่เขาแล้วที่เขาเช่าไปเนี่ยเป็นพี่ที่รู้จักกันเช่ากันมาเป็นปีแล้วนะครับนี่หมายเลขสามนะ อ่ะหมายเลขสามนะครับขออนุญาตเปิดหนึ่งกล่องนะครับสำหรับ อ่า พี่ชายที่อยู่ปทุมธานีนะครับแต่เราจะมาแกะกันเลยว่า เนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับที่เป็นแบบรุ่นเนื้อนะครับใครสนใจก็ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับอ่าติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่า นี่นะครับ ไม่ต้องห่วงครับซีลจะเดิมๆนะครับซีลจะเดิมๆนะ นี่นะครับจะแกะดูไม่ได้นะครับจะไปเอาหมายเลขก่อนผมก็ไม่รู้ว่าเลขข้างในเป็นเลขอะไรนะพี่ๆนะ แต่ว่าตอนแรกว่าจะไลฟ์สดนั่นแหละโอ้เสียดายมากเลยนะ แรกว่าจะแกะสดในในในช่องเลยนะครับนี่เลยนะครับ ป๋องสุพรรณการันตีนี่นะครับสติกเกอร์นะครับ อ่าของแท้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับนี่ครับ เก็บไว้เลยนี่ครับกล่องแท้ๆทำคลิปไปแล้วนะครับกล่องแท้ๆว่าจะเป็นยังไงนี่นะครับ ตรงอักษรตัวกล่องเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูกล่องก่อนนะครับเรายังไม่แกะนะข้างใน อาจจะได้เลขสวยไหมเนาะนะครับนี่ครับ กล่องแท้ๆจะมนๆแบบนี้นะครับนี่เลยนะครับ อ่านี่นะครับพี่ๆครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ขอให้พี่เขาได้เลขสวยๆนะก็คือได้มีแค่เนื้อเดียวนะครับอันนี้คือเป็นอัลปาก้าซาตินทั้งหมดนะ ไม่มีเนื้ออื่นนะครับไม่ไม่ได้ลุ้นเนื้ออื่นนะเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินทั้งหมดแต่ว่า ลุ้นได้แค่เลขนะครับว่าจะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับในคลิปนี้เลยเดี๋ยวผมนะครับเปิดพร้อมกันเลยนะครับ อือหือพี่ๆครับ สวยเลยผมบอกแล้วนะครับ ในนี้เป็นอัลปาก้าซาตินโอ้โหนี่นะครับ อย่าว่าบล็อคทองคำนะอย่าว่าบล็อคทองคำนะ โอ้ถุงมันแตกแล้ว ยังไงถุงแตกแล้วก็ขออนุญาต นี่นะครับ อย่าว่าบล็อคทองคำนะ โอ้โหดูเส้นเสี้ยนครับพี่ๆครับ ผิวนี่ยังสวยมากเลยนะพี่นะ โอ้โหครับดูครับ เลขหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สองศูนย์นะ พี่ชายที่อยู่ปทุมธานีนะ ได้เลขนี้นะพี่นะ ไม่เป็นไรครับเรา เช่าหากันประจำอยู่แล้วครับพี่คนนี้ เช่าหากันมานานนี่ครับ วิธีสังเกตนะครับขอบเหรียญนี่ครับขอบเหรียญ อ่าผมเคยบอกแล้วครับเหรียญรุ่นนี้ขอบเหรียญจะเป็น จะมีรอยแบบนี้แต่จะมีมากหรือมีน้อย ไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน ต่อโค้ดหัวเสือนะครับเนื้ออัปปากาสตินหัวหัวเสือด้านซ้ายแล้วก็ตอกพิเศษด้วยตรงนี้คำว่าพิเศษแล้วก็หมายเลขจะอยู่ตรงนี้จะแตกต่างจากเนื้ออื่นเนื้ออื่นหมายเลขจะอยู่ขอบขอบเหรียญนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเทียบกับเนื้ออื่นแล้วไม่เจอเดี๋ยวว่าเอ้าทำไมมันไม่เหมือนกันนะครับเนื้อนี้จะพิเศษหน่อยนะครับเนื้อปากกาซาตินโอ้โหครับพี่ๆดูเส้นเสี้ยนครับ เส้นเสี้ยนของพื้นเหรียญครับดูครับ บล็อกบล็อคทองคำไหมเนาะไม่ใช่เนาะไม่ใช่บล็อคทองคำ นะครับไม่ใช่บล็อคทองคำแต่ว่าเส้นเสี้ยนนี้คมมากนะครับดูครับถ้าส่องดูนี่นี่ครับท่านจะเห็นเส้นเสี้ยนบนพื้นเหรียญตัวพื้นเหรียญนะครับ โอ้โหครับ นี่ครับของแท้ต้องต่อโค้ดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ด้านหน้าครับพี่ๆโอ้โหจมูกลอยๆครับ จมูกลอยๆเลยนะครับนี่ครับ นี่นะ นี่นะพี่ๆนะสวยๆนะอัปปาก้าซาตินนะพี่ๆนะ เหลือสองกล่องนะพี่นะตอนนี้หมายเลขสองเอาไปแล้วนะครับ โอ้โห บางคน ตอนนี้ ผมดูเขา เขาไลฟ์สดเมื่อคืนเขาบอกว่า รุ่นนี้ส่งไปเมืองจีนนี่มีการทำเก๊แล้วเมืองจีนท่านก็รู้ว่าที่เมืองจีนนี่ น่าจะเรื่องของการทำเก๊นะครับ ที่เมืองดูสดครับ เขาให้ดูเส้นหนวดอ๋อเส้นหนวดนะไม่ใช่เม็ดรุ่นนี้นะครับเส้นหนวดเสือนะครับ หนวดเสือต่างๆนะตรงนี้หนวดเสือต่างๆนะครับของเก๊ต่างๆผมเคยทำคลิปให้แล้วนะครับ นะ ทำคลิปไปแล้วนะครับให้ดูที่หนวดเสือตัวเสือตัวนี้แท้แน่นอนพี่ <laughs> ยังไม่แกะซีลก็มีนะครับ ตัวนี้นะ โอ้โหอัลปาก้าซาตินนะครับมาดูขอบเหรียญจะ ขอบเหรียญเดี๋ยวเรามาดูขอบเหรียญกัน นี่นะครับพี่ครับ เสียดายมากเลยไม่ได้ไลฟ์สดให้พี่เขานะครับ นี่นะครับขอบเหรียญจะเป็นหนานะเหรียญค่อนข้างหนาหนักด้วยนะครับเหรียญเหรียญนี้จะค่อนข้างหนัก ดูความสวยครับพี่สร้างน้อยด้วยนะแค่หนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ ท่านดูครับดูพื้นเหรียญครับผมชอบพื้นเหรียญเส้นเสี้ยนแบบนี้มากเลยครับ ถ้าเหรียญเก๊มันนี่จะมันจะทำยากนะ ถ้ามีเส้นเสี้ยนมีอะไรที่เป็นเยอะๆนะครับ เหรียญเก๊นี่จะทำค่อนข้างยากเลยวันนี้ก็เอามาฝากพี่ๆเนาะ นะครับดังนั้นก็ อันนี้ก็เก็บไว้ให้พี่ชายนะครับที่อยู่นะครับก็ยังเหลืออีก สองกล่องหมายเลขสองไปแล้วเหลือเลขหนึ่งกับเลขสี่อ่ะผมติดสติกเกอร์ไว้เฉยบางคนชอบอยากบอกว่าติดสติกเกอร์ให้หน่อยอยากเลือกแบบนี้นะครับก็ก็ตามใจนะครับเดี๋ยวจะพยายาม ไลฟ์สดนะครับมาแจกมาพูดคุยกันนะครับใครว่างๆก็มาดูช่องมาอะไรกันได้ครับไม่ได้เช่าไม่ได้หากันก็ไม่ว่านะครับมาทักทายมาพูดคุยกันได้วันนี้ก็ถือว่าเอาลุ้นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับเหลืออีกสองกล่องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับทำไมถึงให้ดูใน ไอ ดี ไลน์ นะครับเผื่อบางคนอยากดูเอกสารผมเพิ่มเติมเผื่อจะ อยากเลือกอยากถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้เพิ่มอีกนะครับจุดนั้นจุดนี้นะครับก็ยินดีนะครับเพื่อความสบายใจในการเช่าหาบูชากันและกันนะครับพี่ๆหลายคนที่ไม่เคยเช่ากับผมนะครับก็อาจจะ ไม่มั่นใจบ้างนะครับก็ก็ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตัวนี้ก็พยายามทักทายเข้ามาได้นะครับโทรโทรก็ได้นะครับบางคนไม่ได้เล่นไลน์เล่นเฟซก็โทรกันก็มีนะครับตัวนี้ก็เอามาฝากพี่ๆทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปในวันนี้ท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เยี่ยมชมคลิปในวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ